กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่2ค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแน่นอนจ้าในเบรกที่แล้วนะคะเราได้ดูดวงชะตานะของซูเปอร์สตาร์หญิงเมืองไทยเราไปแล้วนะคะมาเบรกนี้ค่ะน้องเบลค่ะมาดูที่ซูเปอร์สตาร์ฝ่ายชายของเรากันบ้างค่ะไปดูซิว่านะคะความเคลื่อนไหวในปี
คุยข่าวบันเทิงค่ะ ค่ะ ค่ะ
2556 นี้ฝ่ายชายของเราเนี่ยใครจะมีดวงอะไรกันบ้างนะจ๊ะ
อืมค่ะ
เริ่มต้นที่ซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลดีกว่าค่ะอย่างพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ของเราค่ะเรียกได้ว่านะคะออกคอนเสิร์ตกี่คอนเสิร์ตกี่ครั้งก็แล้วแต่นะคะแฟนคลับนี่หนาแน่นตลอดทุกรอบนะคะและที่สำคัญค่ะปีที่ผ่านมานะคะป๋าเบิร์ดของเราหรือพี่เบิร์ดเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กวาดรายได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์ให้สีทาบ้านยี่ห้อหนึ่งแต่เราไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะ
อืม อ่าค่ะ
<laughs> นั่นแหละเขาบอกว่ากวาดค่าตัวไปมูลค่ากว่า30 ล้าน
<laughs> อืม
อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะจากนั้นมาพี่เบิร์ดเราก็มีงานนู่นงานนี่งานติดต่อมากมายค่ะนะก็เรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลจริงๆนะเขาบอกว่านะคะหมอคฑาบอกว่านะคะนักร้องซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลคนนี้ค่ะไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลเรื่องนะคะ
ค่ะ
ยกเว้นเรื่องของสุขภาพมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากขึ้นในเรื่องของการลงทุนพี่เบิร์ดเป็นคนที่
อืมค่ะ
ดวงเนี่ยพื้นฐานเนี่ยดีมากนะคะพี่เขาบอกว่า เหมือนกับดาวค้างฟ้านะคะคือไม่สามารถที่จะมีอะไรเนี่ยที่มาทำให้เขาเนี่ยต้องหลุดลงมาหรือร่วงลงมาได้นะคะแต่เน้นว่าให้พี่เบิร์ดเนี่ยระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารต่างๆนะคะต้องดูให้ดีนะคะและก็รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพปีนี้นะคะส่วนเรื่องของงานค่ะพี่เบิร์ดเนี่ยจะมีแบบต่อเนื่องแล้วก็มีเรื่อยๆเรียกได้ว่ายังมีแรงเล่นคอนเสิร์ตให้เราดูได้อีกหลายรอบเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะก็เป็นปีของพี่เบิร์ดไปสำหรับปีนี้นะคะอ่ะต่อกันดีกว่าค่ะน้องเบลค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่เขาเรียกว่าฉายาหนุ่มหล่อขั้นเทพ
อ่ะฮะ
คุณหนุ่มโดมปกรณ์ลำค่ะ
ค่ะ
เจ้าของฉายาเสียหล่อยัง
เสียเหลี่ยมรอ
เสียเหลี่ยมหล่ออันนี้เสียหล่ออย่างเดียวเหลี่ยมไปไหนอะ
อ่า <laughs> เสียเหลี่ยมรอ
ค่ะยังคงเป็นขวัญใจสาวๆเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างต่อเนื่องความรักมีความชัดเจนมากขึ้นจากเดิมแต่ว่าต้องระวังเรื่องบุคคลที่3เข้ามาสร้างปัญหา
อืม ค่ะ อืม
โดมเนี่ยค่ะเขาได้ดาวไทเอี้ยงหนุนปีมะเสงเป็นปีที่ความรักของโดมเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้นนอกจากจะหล่อไม่เสียเหลี่ยมแล้วอันนี้หล่อไม่เสียเหลี่ยมอาจเป็นหล่อหักเหลี่ยมได้
เออ อืม หักเหลี่ยมได้เออ
ต้องระวังในเรื่องของบุคคลที่3ส่วนในเรื่องของการงานนั้นโดมเขายังเป็น สี่จตุเทพของผู้ชายที่หล่อเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วจะ เรียกว่ารักษาความโด่งดังไว้เนี่ยนะคะได้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับบาดแผล สุขภาพผิวหนังแล้วก็อาจส่งผลกระทบให้เรียกว่า
มีปัญหาต่อการทำงานได้ก็ให้ระวังเพราะว่า
มัน มีปัญหาได้ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกไปเนี่ยคือหนุ่มโดมนะเนี่ยเวลาออกอากาศ ตากแดดนานๆเนี่ยผิวจะแดงแล้วก็จะแสบ
ค่ะ เพราะว่าเขาขาวมาก
ใช่นะก็ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ก็ดูแลกันต่อไปนะจ๊ะก็ระวังไว้แล้วกันนะจ๊ะหล่ออาจจะหักเหลี่ยมได้ตามที่หมอคาชาบอกนะจ๊ะกันจังอ่ะมาต่อกันดีกว่าค่ะสำหรับซูเปอร์สตาร์คนที่3ของเรานะคะสำหรับหนุ่มบี้เดอะสตาร์หรือบี้สุกฤษฎิ์นะคะก็บอกว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานอาจจะมีปัญหาเล็กๆเรื่องของหายแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพร่างกายที่อาจจะตามมานะคะแล้วก็เนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ที่เราเนี่ยเคารพนับถือหมายถึงว่าสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ที่เรานับถือเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้นะคะเขาบอกว่าบี้เนี่ยไม่มีดวงในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นเลยนะคะแต่เขามีไพ่นะคะเขาเรียกว่า
ค่ะ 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 อืม
The Emperor เนี่ยเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนพูดง่ายๆว่าปีนี้เนี่ย
ค่ะ
บี้เนี่ยอาจจะเล็งเห็นธุรกิจอะไรบางอย่างหรือเปล่าถ้าลงทุนเนี่ยลงทุนได้นะคะแล้วก็เรื่องการออกอัลบั้มเนี่ยจะโดดเด่นจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของของหายอะไรบางแบบนี้ที่ระวังนะคะฝากระวังไว้ส่วนเรื่องของชื่อเสียงนะเขาบอกว่าหนุ่มบี้เนี่ยยังโด่งดังได้อีกไกล
อืม ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่หนุ่มคนนี้นะคะหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์พระเอกเนื้อหอมอีกหนึ่งคนของค่ายมาลีนนท์ที่กำลังไปได้สวยนะคะกับละครเรื่องมือปราบจอมขมังเวทที่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยกำลัง on air อยู่แต่ว่าเขาบอกว่ามีดวงการงานเด่นแต่เรื่องความรักยังไม่จริงจังอะไร
อืม
เขาก็บอกว่าได้ไพ่ดาบหนึ่งเล่มสองคทาแปลว่ายังจะโดดเดี่ยวอยู่คือจะมีสาวๆเนี่ยอาจจะแบบเข้ามาแต่ว่ากรุบกริบเล่นๆไม่ได้จริงจังอะไรค่ะ
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็หมายความว่างานเนี่ยเป็นที่น่าพอใจมีความสุขพบกับความสำเร็จไพ่สองคทาจะเด่นมากในตั้งแต่เดือนมีนาคมไป
ถึง
จนถึงเดือนกันยายนเลยค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปีทองของหนุ่มหมากนะคะแต่ว่าให้ระวังเรื่องของหัวใจนิดนึงก็แล้วกันเนาะก็บอกว่าที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ใช่ตัวจริง
ค่ะ กรุบกริบ
อาจจะเข้ามาให้จิ้นๆเฉยๆอะไรอย่างนี้นะจ๊ะอ่ะฝากด้วยละกันนะจ๊ะมาอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าค่ะจากช่อง3เหมือนกันค่ะสำหรับเกลียนคนนี้นะจ๊ะหนุ่มบอยปกรณ์ของเราฉายาเกลียนนะจ๊ะพระเอกเขางามนะเขาบอกว่าทางช่อง3มีเกณฑ์โดนผู้หญิงทิ้ง
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ใครทำบอยฉันได้หนุ่มเกรียนของดิฉันนะคะแต่มีเกณฑ์ที่
ค่ะ
นะแต่จะมีความชัดเจนในเรื่องความรักในตุลาคมข้ามไปถึงปี 2557 นะคะโดยมีความเป็นไปได้สูงที่ผู้หญิงเข้ามาในชีวิตจะมีอายุน้อยกว่าจนถูกมองว่าหนุ่มบอยเนี่ยกินเด็กกุบกับกุบืกับ
ค่ะ อ ม <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็บอกว่าพ อบอยเนี่ยมีไพ่3ดาบค่ะต้องระวังจะโดนผู้หญิงทิ้งหรือถ้าไม่โดนทิ้งก็จะทิ้งผู้หญิงเอง
อืมเลือกเอา
เลือกเอา
ให้เลือก
ถ้าเป็นผู้ชายที่แสนดีก็โดนเขาทิ้งไปแต่ถ้าเป็นผู้ชายที่ไม่เป็นไรก็ทิ้งเขาซะอย่าได้แคร์นะคะแต่มีเกณฑ์เป็นฝ่ายจะโดนทิ้งมากกว่า
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ความรักนะจ๊ะได้ไพ่เดวิลค่ะจะมีความหลากหลายแต่มีความรักลวงตาเหมือนืม่านบังใจอะไรประมาณแบบนี้นะจ๊ะสำหรับหนุ่มบอยของเราแต่ว่าความรักเนี่ยนะจ๊ะจะชัดเจนมากขึ้นค่ะตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีนี้เรื่อยไปถึงต้นปีหน้า
<laughs> อ ม ค่ะ
2557 จ้าแล้วก็จะเจอรักแท้ที่มั่นคง
อื ม
จะดูแลกันได้แบบยาวนานเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ได้ไพ่เจ้าหญิงเหรียญผู้หญิงที่เข้ามาจะมีอายุน้อยกว่าพอสมควรกี่ปี
นับ
นัดเนี่ย
เดี๋ยว
<laughs> หลายปีอยู่นะจ๊ะแล้วก็ต้องบอกว่าอาจจะโดนฉายาเกลียนกินเด็ก
<laughs> อืม
นะก็ว่ากันต่อไปค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าค่ะน้องมีน้องเบล
อืมเป็นอีก
จะบอกว่าน้องมี
น้องมีนเออหน้าเหมือนไหมอ่ะ
<laughs> สำหรับหนุ่มพอสลันของเรานะคะปีนี้ก็ติดโผเข้ามาด้วยค่ะเขาบอกว่าเป็นพระเอกช่องเจ็ดสีที่มีส่วนทำให้น้องมีนพิชยาของเราเนี่ยได้รับฉายาคาสโนวีปากเปื่อยเพราะว่าเล่นกี่ฉากกี่ฉากก็เดี๋ยวตบจูบตบจูบ
ค่ะ พอสรันพอสรัน ค่ะ อืม จูบจริงอะไรจริงเขาแต่ว่าเคยถามหนุ่มพลอยเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่อยากที่จะทำแบบนี้แต่ว่าผู้กำกับอ่ะเขาอยากได้ภาพสมจริงอะไรจริงก็เลยเอาทำให้จัดให้มันเป็นหน้าที่ของนักแส้ดงค่ะ
ไม่ใช้ stand-in อ่ะฮะ จัดให ประมาณแบบนั้นนะคะเขาบอกพอสเนี่ยจะมีไพ่เนี่ยแบบว่าเป็นไพ่ที่เรียกว่าสังฆราชนะคะแล้วก็ไพ่ The Chariot เนี่ยนะคะมีเกณฑ์ในได้รถใหม่1คันที่ถูกใจมาก
ค่ะ
การเรียนต่อหรือการลงทุนกับที่ดินจะส่งผลดีแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการงานหรือความขัดแย้งกับเพศตรงข้ามจะชัดเจนมากๆนะคะขณะเดียวกันจะมีโอกาสเจอกับความรักที่ชัดเจนจะพบกับความรักที่ดีแต่ไม่มีเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงานอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของหนุ่มพอสรันนะจ๊ะต่อมากันดีกว่าค่ะเรื่องของคู่รักกันบ้างค่ะปิดท้ายค่ะน้องเบลค่ะกับตูนบอดี้สแลมนะคะหรือ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> หลายคนบอกว่าตูนบอดี้สแลมมีคุณหูแต่ถ้าบอกว่าเป็นตูนอธิวราคงมาลัยคงจะงงกันนะคะกับสาวก้อยรัชวินค่ะเขาบอกว่าไงบ้างคะน้องเบลค่ะดูซิอ่ะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า
คู่นี้นะคะความ
จะมีความสุขมากในเรื่องของความรัก
ค่ะ
ดาวม้าทองจะส่งผลให้ทั้งคู่มีพลังในความรักมากขึ้นจากเดิมเนี่ยเป็นกองเลยทั้งที่ก็หวานอยู่แล้วนะให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆสองคนนี้นะคะมีไพ่8ดาบ
ค่ะ ค่ะ
Harmony 9เหรียญ Power Love และ 1คทาสองคนนี้มีความสุขดีมากแต่จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆในช่วงของเดือนที่จะต้องระวังคือเดือนพฤษภาคมถึงกันยายนค่ะเกี่ยวกับสุขภาพของฝ่ายหญิงนอกนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยไพ่1คทากับไพ่2ถ้วยและ9เหรียญหมายความว่ายังมีพลัง
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
power เดินทางเพื่อไปกระตุ้นดาวม้าทองทางทิศเหนือค่ะทางทิศใต้สองทิศนี้จะทำโชคที่ดีมาให้เวลาที่ขัดแย้งกันเนี่ยนะคะ
ไหน ค่ะ
ก็ให้เดินทางท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศดาวม้าทองจะส่งผลให้ทั้งคู่มีพลังมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นค่ะ
อ่ะ พูดง่ายๆเวลาที่มีปัญหาขัดแย้งกันให้หันหลังซะอย่าเพิ่งต่อล้อกันแล้วก็พยายามจูงมือกันไปตามทิศที่หมอคทาเขาบอกรับรองว่ากลับมาจะสวีวีวีมากกว่าเดิมไปท้ายอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าที่เมื่อกี้เราเตือนกันไปนะคะสำหรับหนุ่มเคนภูมิภูมิเรายังไม่ได้พูดถึงนะคะเขาบอกว่าน้องเคนภูมิภูมิของเราเป็นพระเอกฮอตที่แจ้งเกิดได้เป็นอย่างดีกับบทของวีกิจในละครเรื่องแรงเงานะคะแล้วก็นะคะสำหรับน้องเคนภูมิภูมิของเราในปีนี้ค่ะเขาบอกว่ามีไพ่ข่าวดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของราชินีและเจ้าหญิงต้องบอกว่านอกจากจะมีคนดันให้ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยนะจ๊ะเขาต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากนะคะอย่าเผลอไผลมีเกณฑ์นะคะพบอุบัติเหตุจากความรักสูงมากนะคะแนะนำให้ป้องกันเป็นอย่างดีมิฉะนั้นค่ะความรักเนี่ยนะคะจะทำให้น้องเนี่ยเกิดความทุกข์นะคะ
อืม ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนะนำให้ระวังมากเป็นพิเศษนะคะแต่เรื่องของงานค่ะ
ค่ะ
น้องเคนเนี่ยยังโดดเด่นมากๆไพ่ที่เขามีเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นสุดๆในของวงการบันเทิงเพียงอย่างเดียวคือให้ระวังเรื่องของความรัก เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
2012 เนี่ยน้องเขาก็มีผู้หญิงเข้ามาพัวพันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ มีเรียกว่ามีเรื่องข่าวกับสาวๆค่ะ
มีทั้ง สาวแท้และสาวเทียม <laughs> อ่ะก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ อันนี้ก็คือนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ จากอาจารย์คทานะคะ ชินบัญชรค่ะที่มาผ่าดวงนะคะ ของดาราศิลปินซุปเปอร์สตาร์นะคะในวงการบันเทิงไทยบ้านเรานะคะ ในปี 2556 นี้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะสำหรับอาจารย์คทานะคะ ชินบัญชร แล้วก็หนังสือพิมพ์สยามดารานะคะที่ให้เราเนี่ยได้มาอัปเดตนะคะ ถึงข่าวดวงของเราศิลปินดารานะรวมไปถึงดวงของคุณผู้ชมเนี่ยนะที่
ค่ะ
ใครที่มีเดือนเกิดเดือนเดียวกับเหล่าศิลปินดาราที่เราบอกมาน้องเบลคะ
ค่ะ
สามารถที่จะ ฟังแล้วก็ไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้จะได้ระมัดระวังมากขึ้นนะคะในปีนี้ค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมคะก่อนจากกันไปเหมือนเคยค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายค่ะ เข้ามาติดชมรายการและร่วมพูดคุยกับเราทั้งสองคนได้ค่ะ
ค่ะและช่องทางที่2นะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ